อีหยังวะ
หวัดดี
โอมาแล้วนะภาวะโลกรวน โอมาแล้วนะภาวะโลกรวนละรวนเร็วรวนช้ารวนทั่วหน้าแน่นอนคนไหนโดนรวนสักจุดต้องกุมขมับละขมับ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 
อสุรกายกับเพลงลูกทุ่งมั่วมาก
ก็โลกมันรวนไงพ่อ
มาดูรวนแรกจอรวนทุกปีแหละที่ไหนมีน้ำแน่จะดูทั้งสายให้หายไป ให้หายไปรวนสองนะน้องจ๋ามาดูงวงของพี่ไหมพี่จะจระเข้ฟาดให้ บ้านเป็นหน้ากลองเป็นหน้ากลองรวนสามและน้ำมาพี่จัดหลากหลากให้ใครอยู่ไหนไกลไกลจะเล่นงานให้
ช่วยเฮียด้วยเฮียอยู่ในรถ
ท่วมจนมิดหัวโอมาแล้วนะภาวะโลกรวน โอมาแล้วนะภาวะโลกรวนคนไหนโดนรวนสักจุดต้องกุมขมับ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 จุมที่หน้ากันไป
อย่างนี้ต้องเจอยอดมนุษย์
ยอดมนุษย์ ยอดมนุษย์อะไรตัวเล็กนิดเดียวอาวุธก็ไม่มี
ใจเย็น
ฮะต้นไม้ต้นไม้ <laughs> มีสองต้น เยอะนี่
โอมาเถิดนะมาลดโลกรวนเร็วเร็วอย่าช้ามาปลูกต้นไม้ให้ไว คนไหนถ้านึกสนุกแล้วยังไม่สุดให้ลุกขึ้นปลูกแล้วปลูกประหยัดพลังงาน
ไม่นะ
ป่ายิ่งเยอะความรวนก็ยิ่งลด